เฮ็ดให้เราเห็นแล้วก็คือจั่งย่างเข้ามาหาเราจั่งซี้น่ะผี เราก็ มาก็ยังมีเหลียวเห็นธงเห็นหยังปักมันก็มี ธงบางหม้องลางเที่ยมันก็บ่ทันได้หมดอือธงที่เขาเฮ็ดพิธีคนตาย ปักนะที่เอาคนไปป่าน่ะ มันก็ค่ำแล้วล่ะเริ่มเริ่มเริ่มสิค่ำแล้วเนาะเริ่มจากมืดแล้วมันเถาะขึ้นจากคันแทมาเนาะก็เหลียวไปมันเป็นกกโพธิ์กกโพธิ์ใหญ่กกโพธิ์หนาม ขึ้นมาแล้ว เอ้า เหลียวไปแม่นหยังมันคือดำอื้อคืออยู่อือ ดำดำบักใหญ่ว่าเถาะอือ เบิ่งคักๆห้วย เบิ่งคักๆห้วย สูงท่วมกกโพธิ์พู้นน่ะเออ เบิ่งคักสวมถุงกกโพธิ์บัด เป็นผมตึกสึกอยู่อือผมตึกสึกอยู่ บัดบัดบัดแยกๆมาหาเรา แลบลิ้นยาวเตะสิลิ้นแดงจึ่งครึ่งอยู่ว่าเถาะปากเปียกปากซีสีคุ้งหูลิ้นแดงจึ่งครึ่งอยู่ ฮ้องอู้อู้อยู่หั้นน่ะตาเออ